มาคุยทับกันมีรถคันละล้านสองล้าน
เออ
ซุ่มหมู่ข่อยนะ
เออ
เส้นเรากินทีละสี่ห้าล้าน พวกข่อยยังบ่คุยเลยโอ้ย
อาจารย์พูดเบาๆหน่อยผมจะนอน
มึงแหกตาโดยบ่ายสองมึงจะมานอนอะไรป่านนี้ นอนไม่รู้จักเวลาเวลาสันดานขี้เกียจหลังสันหลังยาว
การจะนัดผู้หญิงมาเที่ยวเราต้องดูว่าผู้หญิงจะยอมเราหรือไม่ยอม
มันยังไง
ถ้านุ่งกระโปรงมากินกี่พันเช็คบิลให้เลย ถ้านุ่งกางเกงยีนมาให้แดกน้ำแก้วแล้วไล่กลับไป
อ้าวทำไมเรา
ถือว่าอีนี่ไม่เตรียมพร้อม
อ๋อ
อ่ะแล้วคิดดูกางเกงยีน
กลัวเหรอ ไอ้เบียร์กลัวอะไรวะไอ้เกาไข่หมา ชื่อมึงนี่ก็ไม่น่าจะคบหาสมาคมนะ ชื่อเกาไข่หมา สภาพ ไปนั่งเกาไข่หมาเนี่ยนะ ชื่อมึงนี่เหมาะกับสันดานดีเหลือเกินนะ
พ่อ หนูอยากออกจากงานแล้วอะ
อ้าวแล้วออกมาทำอะไร
ออกไปเป็นกะหรี่อะ
ดีมาก
พ่อคิดดูนะ ว่าถ้าวันหนึ่งใช่ไหม หนูรับงานวันละพันห้าใช่ไหมสามสิบวันสามสิบวันก็คูณพันห้าก็จะได้สี่หมื่นห้าเลยนะพ่อ ถ้าหนูอัปเดตขึ้นมาหน่อยก็ จะเป็นสองคนแล้วทีเนี้ย ถ้าสองคนก็ได้วันละสามพันสามพันก็ตกเดือนละเก้าหมื่นเลยนะพ่อ
ดีเจริญเจริญลูก
一个哩无道个风度必人无毛兰海船三公马枪，样样都该呀嘎山来，六合彩ว่าละฟงห้อยห้อย
กลางเว้นบ่ตื่น กลางคืนบ่นอนเออปานนั่นทำชงถ่ายรูปโพสต์ลงโลกโซเชียลใส่เพลง อยากมีก็ต้องสร้าง ไม่ต้องมาอ้างว่าบ้านจน มึงสร้าง
อ้าย
ฮะ
แพงไว้เฮ็ดหยังภาษาหำ
ห่วยมันมีอันเดียวเนาะ
เมียอยากสีย่ำใดก็สีให้โลด มือละสามดอกสี่ดอก
เอาสั้นติ
ตายไปเขาก็ไฟจูดถิ่มให้ซื้อตัว
มาสร้างวาแท้
น่าเสียดายคือตายไปแล้วใช้เงินไม่หมด แต่สิ่งที่น่าสลดคือคนที่ใช้เงินหมด แต่แม่งเสือกไม่ตาย
โอ้โหคำนี้ว่อน ติ๊กต็อก
คมกริบ
กูแพ้เขาตั้งแต่กูบ่ฮู้จักแมงแคงภาษากลางแล้ว แมงแคงอะอะไร แมงเอียงข้างเหรอ
ข้าพเจ้าไม่เคยคบเพื่อนที่เงิน เพราะข้าพเจ้าและเพื่อนไม่มีเงิน
แม่ค้าครับ
จ้าเอาหยังคะ
กาแฟแก้วเท่าไรครับ
กาแฟแก้วเท่าใดบ่สำคัญ ขอแค่สองเฮาฮักกันส่ำนั้นก็พอแล้ว
เหนียวนอกแบบนี้นะ มีแคนตาลูปป่ะครับ
แคนตาลูปก็มีค่ะ แคนตาลูปมันเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าเธออยากเขียวหมูแรงอย่ามาหาเขาเด้อ
อันนี้เขามานี่คือเงินเดือนบ่มันคือหน่อยแท้หักไปหักมาเหลือเท่านี้ มันสิไปพ่อยาดใส่ลำใส่เล็กของหยัง small intestine you know กูคือบ่สดใสเถอะวะ
มามาพี่น้อง มากินต้มปลาคอยั่วๆพี่น้อง นี่มีสองจานจานหนึ่งเด็ดๆพี่น้อง นี่นะพี่น้องมากินข้าว กินข้าวกันพี่น้อง
ไปหาเอาบ่วงก่อนลูก
ลูกยังนั่งน้
ไปเอาบ่วงก่อนลูกอยู่กล่องถูกไหม เอามาเบิดเด้อมีจากไหนเลย
ำแจ๋วเลย แจ๋วแจ๋ว
นี่ลูกบ่วงอยู่นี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 ่
สุดยอดเลยนะครับ พี่น้อง กินข้าวป่ากินข้าวเขา
ลงมือเลยนะตัวเองนะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อทุกคนทุกคนมาเด้อมาเด้อ
อืมหมูขัน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ เขาเจ้าว่าคนสีเก่งนี่หูสิตึงบ่
ยังก่อนบ่ได้ยิน
เขาเจ้าว่าคนสีเก่งนี่หูสิตึงบ่
โอ้ยบ่ได้ยินเลย โอ้ยเนาะจะมาอะไรเนาะ
อ้าว
มากินอะไรแม่ขยักมากินอะไรแม่ หาให้ยังก่อนนี่
ถามอันหนึง
อ๋อ
เขาเจ้าว่าคนสีเก่งนี่ หูสิตึงบ่ ได้ยินบ่นี่
อ๋อก็มากินจะมาให้กูซื้อมากินได้นี่เอาไปปลูกกันบ่เกิดได้นี่แม่ ถามอยู่หันไหนมาแม่ บ่รู้เรื่องติ กินจะมามามาเป็นอยู่ถามหาสิแตกหยัง